เริ่มต้นจากเรามีความร่วมมือกับบริษัทบางกอกแลบแอนด์คอสเมติกนะครับซึ่งทางบริษัทเนี่ยสนใจที่จะทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดขมิ้นชันเพื่อใช้ดูแลสุขภาพนะครับโดยเฉพาะ เมื่อทราบว่าสารสกัดจากขมิ้นชันเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยเราก็เกิดจาก ปัญหาที่ว่าสารสกัดจากขมิ้นชันเนี่ยถึงแม้จะมีสรรพคุณในการรักษาโรคต่างๆนานาแต่ว่าข้อด้อยของสารสกัดนั้นก็คือมันละลายน้ำได้น้อยพอมันละลายน้ำได้น้อยเนี่ยมันก็จะทำให้การดูดซึมเข้าไปใช้ประโยชน์ในร่างกายเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นเราก็เลยพัฒนาว่าทำยังไงถึงจะเพิ่มการละลายของสารสกัดเคอร์คูมินอยด์จากขมิ้นชันได้
สวัสดีครับกับผมนายลิขิตลาเตะนะครับ นักศึกษาทุนพวปริญญาเอกคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ ในงานวิจัยของเราเนี่ยเราต้องการเน้นในแง่ของว่า เป็นตัวทำละลายที่มีความปลอดภัย ต่อผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคแล้วก็เน้นในส่วนของที่เป็นกรรมวิธีในการสกัดสารที่รวดเร็วซึ่งกรรมวิธีเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกรรมวิธีที่จัดอยู่ในเป็นกรรมวิธีที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นขั้นตอนการสกัดขมิ้นชันที่มีสารเคอร์คิวมินอยด์ในปริมาณสูงเราสกัดด้วยตัวทำละลายเอทานอลที่เราได้มีการศึกษามาแล้วว่า สามารถสกัดสารเคอร์คิวมินอยด์ออกมาเทียบกับสารตัวทำละลายอื่นๆที่ไม่เป็นพิษนะครับและหลังจากนั้นเราก็มาศึกษาหาสภาวะที่เหมาะสมในการสกัดด้วยคลื่นไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อเราได้สภาวะที่สกัดที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาเข้าสู่กระบวนการกำจัดเรซินที่มีอยู่ในสารสกัดเอทานอลออก เราก็จะเข้าสู่ step ของการเพิ่มคุณสมบัติในการละลายน้ำของสารเคอร์คิวมินอยด์นะครับโดยการไป form complex กันกับตัวสาร ไซโคเดกติกเพื่อที่จะเพิ่มการละลายของสารในกลุ่มเคอร์คิวมินอยด์
จากวิธีการของเราเนี่ยสามารถจะเพิ่มการละลายได้ถึง 70 เท่าครับนะครับเพราะฉะนั้นการที่ รับประทานขมิ้นชันเนี่ย เราจะได้ประโยชน์มากขึ้นจากการที่มันละลายน้ำเพิ่มขึ้น เมื่อรับประทานก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยทำให้ สุขภาพของเราดีขึ้น นอกจากเรื่องของการละลายแล้วเราก็ต้องพัฒนาเรื่องรสชาติด้วยนะครับ มีการนำไปเตรียมเป็นยาเม็ดฟองฟู่นะครับ เพื่อที่จะทำให้รสชาติดีขึ้นเมื่อเวลาเราจะรับประทานเนี่ยเราใส่ลงไปในน้ำก็จะเกิดแก๊สขึ้นมานะครับจะช่วยกลบรสที่ไม่ดีของเคอร์คูมินอยด์ได้